แคบกรอบค่ะแบบเส้นเนี่ยเอากินกับอันนี้เลยค่ะ มันจะเข้ากันพอดี เริ่มเลยพี่น้องกินแบบเปล่าๆอีกน้อยน้องเขาสิมาหับแล้ว ไม่ต้องถามว่าแซ่บบ่ปรุงเอา <laughs> เลี้ยงความแซ่บน่ะแซ่บอยู่แล้ว อ่ะอาปากคำนี้ เมื่อวานนี่ กินบักลิ้นซากลาย หอนใน จากนี้เป็นแผล แซ่บกัน โอ้ สวัสดีครับพี่น้องค่ะขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการสวบสดิ้ง สวัสดีครับแม่น้องวินนะ ครับอุ้ยมาจอบถัดสวัสดีพี่น้องเริดบอลูกข่อยเอ้าวันนี้แม่จะกินแบบฟ้าวๆกินแบบฟ้าวๆพี่น้องค่ะเพราะว่าวันนี้มีภารกิจค่ะต้องไปประชุมต่อที่เขตนะคะตอนแรกคิดว่ากลับมาแล้วจังสิมาเฮ็ดคลิปแต่ว่า ย่านเมีย <laughs> ก็เลยขออนุญาตกินก่อนวันนี้ได้เมนูจาก พูดนะคะบ้านสีฐานพี่น้องค่ะเป็นเมนูข้าวเปียกเส้นค่ะนี่ย้อนรำลึกไปคิดฮอดข้าวเปียกตะกี้เนาะตั้งแต่อยู่เหมือนเมืองเลยนะนี่อย่างลูกไม่อย่าง ข้าวเปียกแล้วก็ใส่ไข่ค่ะนี่ไข่หนึ่งหน่วยสั่งแบบพิเศษพี่น้องค่ะไข่เนี่ยเพิ่นคิดหน่วย ละ5 บาทค่ะ ก็จะรวมเป็น45 บาทสนับสนุนโดยเนี่ยค่ะพี่น้องเบยมันนี่มีผู้สนับสนุนรายการเด้ <laughs> สมหมูค่ะกลุ่มแม่บ้านนะคะ <laughs> เอาอย่างลูก <laughs> แล้วก็นี่น้ำพริกปลาทูฟูแต่ว่าวันนี้สิ่งที่จะกินกับอันนี้ได้เฮ้ยบักโมมาล่าสุด <laughs> อุปสรรคโคตรเยอะเลย <laughs> นี่ แคบกรอบค่ะแบบเส้นเนี่ยเอากินกับอันนี้เลยค่ะ มันจะเข้ากันพอดี เริ่มเลยพี่น้องกินแบบเปล่าๆอีกน้อยน้องเขาสิมาหับแล้ว หมักแดงโมมาจิ ปรุงรสพี่น้องปรุงรสให้ออกเผ็ดเปรี้ยวเค็ม สำหรับข่อยเพราะว่าข่อยมัก มันแซ่บ ใช้ช้อนสั้นค่ะที่รัก เป่าก่อนมันห่อน ห่อนบางนี่บ่เท่าใดแต่ว่า ห่อนตรงอันนี้พี่น้อง ห่อนตรงตากแดดนะ <laughs> ข้าวเปียกเส้นย่างเหนียวหันหน้าพี่น้องผู้ใดมา ต่างถิ่นบ่ฮู้จักว่าร้านอยู่ตรงใดเนาะค่ะหันมาจากทางตลาดเนาะอวยหน้าเข้าไปหาพูนทางเท้าภูนะพี่น้อง ก่อนสิฮอดอันเท้าภูน่ะเด้อที่เขียนว่าเลยบ้านปูไปหน่อยนึงแหมแล้วมันจะมีทางเลี้ยวขวาเข้าทางบ้านนาแปนน่ะ เลยนิดเดียวค่ะ แล้วร้านจะอยู่ตรงขวามือ ไม่ต้องถามว่าแซ่บบ่ปรุงเอา <laughs> เรื่องความแซ่บน่ะแซ่บอยู่แล้ว อ่ะอาปากคำนี้ เมื่อวานนี่กินบักลิ้นซากลาย หอนใน จากแล้วเป็นแผล แผลกัน โอ้ ไม่ตอนนี้พ่อมมา หยัง เรื่องหยังแม่ พี่น้องแบบโม้พี่น้อง แบบโม้เราไปแล้วเรื่องแบบโม้ น่าแม่อยากกิน ไม่ไหล กินอะไรเงี้ยวจะบอลเด้อ เลิศ บอกก่อนเยอะแคบกรอบไข่ผู้ใดบ่มีแขว บ่เหมาะที่สั่งไปเด้อพี่น้อง <laughs> สั่งไปแล้วก็กินบ่ได้นะคะเพราะว่า คนที่ไม่มีแข้วหรือว่าคนที่สุขภาพแข้วไม่แข็งแรงหรือคนที่เป็นแข้วแขแม่นะคะ <laughs> ไม่สามารถทานได้ ต้องคนที่สุขภาพฟันแข็งแรงเท่านั้นนะคะถึงจะย่ำได้มันจะดังกบๆดีๆมันสิบ่ฟาวเด้พี่น้องมันสิบ่ฟาวเด้ ไม่มันสูตรแบบพื้นบ้านไหมเขาจะบอกว่าไงวะ ถ้าไม่มั่นใจเข้ามากินก่อน จากถุงสองถุงก่อนก็ได้ สองถุงเขาก็ส่งว่าจะจ่ายค่าส่งเขาไม่ยากหรอก ไหนบอกโม้ล่ะเสียงดังแล้ว ไข่คำนี้ใส่ไข่พี่น้อง ขอใส่ไข่ก่อน อย่างคือมือดีแท้ อย่างคือมือดีแท้ อันนี้เห็นไหมบ้านได้ตัดค่ะที่ถ้าพร้อมทรงนี่สิตัดเด้อ สมูเด้อ ก่อนยืมน้องเขามาวาง โอ้ย ข่อยขึ้นมาอยากยกถ้วยใส่แถวที่น่ะ เอาซะบ่ มันก็นี่ไล่สดพี่น้อง ได้ความรู้ ทั้งมวล ทั้งมันทั้งฮา ถ้าคนจะมองว่า ลามกก็ลามกแต่ค่อยมองว่ามันเป็นความรู้ไหมมันเป็นเรื่องแบบใกล้ตัวมาก ไม่ต้องคิดเบื้องว่า คู่รักหนึ่งคู่ สองผัวเมีย ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาตั้งนาน สาเหตุที่ตัดสินใจเลิกกันเพราะกลิ่นพี่น้อง กลิ่น <laughs> สองกลิ่นค่ะ กลิ่นแรกคือกลิ่นปาก <laughs> โอ้ยน้องเฮอคนกำลังกินข้าวมาเว่าเรียงกินปากให้หยังแป๊บหนึ่งขอจดจักบาทก่อนแบบเต็มคำจักบาทก่อนสิบอกทุกฟัง งามคักงามเนี่ย ผู้สาวเนาะ ผู้บ่าวก็อีหล่อไปซะแล้ว ผู้บ่าวอีหล่อไปค่ะ ผมก็หอมกลิ่นโตก็หอม หันหน้ามากำลังอีจูบ <laughs> ปากเหม็น <laughs> บ่กล้าบอกผู้สาวไปเถอะ จนมา แต่งงานกันไปอยู่น้ำกันไป สิ่งที่เซอร์ไพรส์กว่านั้น กินอายิโนโมโตะ <laughs> สุดยอด สุดยอดกว่ากินอัน ปาก ตัดสินใจบอกเมีย ยังกินปาก บอกก็ได้ปากันเลิกกันหาว่าผู้ชายรังเกียจ มันบ่แม่นเด้อพี่น้อง มันเหม็นขันผู้มันได้เหม็นมันเหม็นอีหลีเด้อมันหึ่นขึ้นสมองเด้อเลยบอกให้ขมลงคอพุ่น <laughs> ยังกินปากหายพอแล้วบันหายไปแล้วจะไปขอขึ้นดีเลิกกันไปแล้วไปขอขึ้นดีขอขึ้นดีก็มาอยู่น้ำกันเหลือกินอายิโนโมโตะไปเนี่ย มาเจ้าจากเทีย รอเมียไปหาหมอ หมอก็หาเมียก็หาว่าอัน อย่างเกาะรังเกียจอันนั้นอันนี้ได้ปะกันพี่น้องดูเหมือนมันจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่มันเป็นปัญหาใหญ่ของครอบครัว เพราะฉะนั้น ถ้าไม่อยากปากเหม็นแปรงฟัน <laughs> ด้วยยาสีฟันไทยดี <laughs> ขาย ขายไม่ขาย ขายยาสีฟัน แต่ก็เว่าเรื่องแท้เว่าเรื่องแท้ว่าเรื่องแท้ว่าเรื่องแท้เมื่อคืนนี่ไล่สุดป้าไล่สุดหัวเราะคิกคักคิกคักอยู่มันได้ยินติ ห่อน6 ทุ่มพุ่นนะ อันนี้ส่วนอันทั้งล่างหันดูแลตัวเองไผมันข่อยบ้านในมีผลิตภัณฑ์ <laughs> หรือจะมีผลิตภัณฑ์ตัวไหนเข้าก็เข้านะคะตอนนี้ ล้างอายิโนโมโตะ
ละลายไขมันสิเอาก้อนหมูว่าซั่น
ละลายไขมันน่ะ บ้านในขอ ละลายไขมันตัวใดที่ไหนน้องไผ่ข่อยจ้อยได้เนี่ย ขายดีปะทัว เข้ามาโหลดโฆษณาพรีเซนเตอร์หลาย อีไรอยากขาวปะ <laughs> คอลลาเจนกับเขามาโหลด
เจริญแล้ว กันว่าแม่กันขาวนั่นคืออยู่กันนี่ไรขาวนี่โตไก่
แม่ขาวอยู่แล้วเนาะ
ก็จักว่า โอ้ยมันได้ขายดีขึ้นอย่างนี้แล้ว
เนี่ย
น้องเบิ่งเสร็จแล้วกันนี่ไรขาว เอาไปพรีเซนเตอร์ล้อมาก่อนตายกันตายก่อน
ยกสด กันมันมีออยกับประกาศออกมาแล้วเนาะ
เอาออกกับยามันเด้อเดี๋ยวจะออกกับยา
ทั้งเผ็ดทั้งเลือดพี่น้อง เลือดแห้งเอาละ ชีวิตคู่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะ ยอมรับความจริงแปรงฟันวันละ2 ครั้ง ด้วยยาสีฟันไทยดี <laughs> มาจบ มากินต่อเฮา แม่มันเฮียแตกให้แตนอู้เลิศเลิศเลิศ ขอผ่านอยู่ครับ หอมมาโทษ
พอไปคะ
หอมแล้วค่ะแม่ขอบคุณค่ะ แคบกรอบคุณแม่
เย็นนี่คือบ่แซ่บ
อ่ะ กระดูก
130
แทะเอาได้ไหม
130
เอานิ้วแทะเอา อะไรไขมันอ่ะยูนิตเดี๋ยวนี้ให้แตกให้แตนเห็นบ่ เทคนิค เวลาหลงหุบแล้วจะสมัครให้กั้นหายใจ มันถึงจะไม่สมัครนะคะ
ใส่กะละมัง ใส่อย่างบัวใส่กะละมัง
มันเข้ากับหยัง
เข้ากับ แก้วกุ้งแน่ แก้วกะปิแน่ไปจ้ะแก้วกะปิผัดหน่อไม้ผัดบ่มากิน บอกตรงนี้นะ
จากอาหารเล้าๆแทนที่จะเฮ็ดให้ลงคลิปได้คุณแม่นะ <laughs> เฮ็ดยังมาแรงไหมพี่น้องขอแล้วประเดี๋ยวเฮ็ดลงคลิป
แรงสิแกงบ่
แกงบอลไม่เฮ็ดคลิปไหม
ไม่เฮ็ดคลิปไปกินไล่สด
ครับคุณแม่ขอ อันตลาด เปรี้ยวเบอร์
เอามาแต่มือหวาน ฮะ อยู่ใต้สางดีใต้ปลาบักขาม
ข้าวน้ำรด
มื้อแลงเขาไปเสียบมันเอาเขาไปตัด
ข้าวน้ำรดข้าเจ้า
แต่อยากเอามาตัว
มีแนวใดที่เจ้ากินบ่แซ่บบ่เจ๊บ่ เพราะว่าคันบ่แซ่บข่อยก็ปรุงเอา บ่แซ่บปรุงเอา อย่าบ้ากันปึกหลายพี่น้องบ่แซ่บกับปรุง บ่สมกับบีบบักนาวใส่ บ่หวานกับน้ำตาลใส่บ่เค็มกับน้ำปลาใส่มีหมดทุกอย่าง แม่นบ่ล่ะ เขาจะบอกให้ อย่าไปสนใจว่าอันไหนกินแซ่บหรือไม่แซ่บแต่จงสนใจว่าอันไหนกินแล้ว มันไม่ทำลายสุขภาพเจ้าของเสียแม่
เบิ่งได้กันไหนแสดงว่ามึงอยากมองกันไม่ไก่
แม่เจอมันแล้ว
แตง ฉันจะตำมาแตง ลูกน้องฉันเดิน ตำมาแตงที่ลูกพี่น้องลูกย่าว่าแม่ตำเขาที่ตำมาอะไร
วันนี้กินน้อยๆเน้นๆ
มัว ว่ากูให้
ยกอีกแล้วใคร ยกอีกแล้ว
ดูรอหันนี้บ่ อ้าวมันไปใส่ ไม่ได้ไปใส่ ไม่ได้ใส่
จับมาก
เมื่อวานนี่บ่ได้ใส่เลยล่ะ เดี๋ยวตัวเดี๋ยวตะบ้านของเนาะ
ลูก เหงื่อแตกเหงื่อแตน ไม่อย่างลูกพี่ก็ต้องหายฮะ
ไหนว่าจะไปเก็บ
กำลังจะไปค่ะเดี๋ยวมาซดอันข้าวเปียกแป๊บหนึ่ง ปลาแจบปะนี่เนาะ ผมก็ไม่อยากเฮ็ดเส้นข้าวเปียกขายใช่ปะเนี่ย มักตุนค่ะ
เอาไหม
ตั้งแต่พูดนะเอาไหมเนี่ย
ไม่น้องมุกมันทำอร่อย
เส้นข้าวเปียกเหรอ
ใช่
ทำเป็นเหรอ
ก็ทำให้แม่กินเรื่อยอยู่เนาะ
เหรอทำอบแห้งเนี่ยเหรอ พงทำเป็นเหรอ
อบทำแล้วก็ทำต้มกินเลยนะ
เออมันเป็นสดใช่ไหม
มันต้องมี เครื่องอบ
มันต้องอบแห้งเออใช่
อย่ามา
อืม
จัดคุณจัดหาเขา
อืม
ดีนะ
อ่ะ
ดีนะไปจัดดีนะไปเอามาหน่อยก็ดีแล้ว
รีบรีบพร้อมกันมา เอาไปส่งพร้อมกันเลยเนาะยายจุฬา
ใช่ใช่
ผู้ใหญ่บ้านบอกผู้ใหญ่บ้านแล้วใช่ไหมคะเพราะว่า
บอกว่าก็ว่า
หนูจะไปเครด พอแล้วพี่น้องคะ เราจะว่าไปประชุมขอบคุณหลายๆที่มากินข้าวซอยเป็นหมู่กันนะคะคอมเมนต์มาใต้คลิปเนี่ย กดไลค์กดแชร์กดจับตะไคร้เป็นกำลังใจให้สุชาด้วยนะคะทุกคนค่ะขอร้องอย่าขามโฆษณาค่ะ เงิน บอกพอ ค่ะนมลูก <laughs> ขอบคุณหลายๆลาไปก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
มักกดไลค์ถูกใจกดแชร์แต่ถ้าบ่อยากพลาดคลิปต่อไปกดสั่นกระดิ่งไว้เลยจ้า